สวัสดีสมาชิก พี่น้องชาวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบธรรมชาตินะครับเลี้ยงอย่างไรให้เป็ดไก่นั้นได้ มีสุขภาพดีและแข็งแรงนี่ครับมันหนีหมดแล้วครับผมมาครับนี่คือแบบตามธรรมชาติเลยนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับไม่ขังไม่อะไรทั้งสิ้นครับเลี้ยงแบบปล่อยไปเลยนะฮะนอนก็นอนต้นไม้ครับ นะนี่ พอเห็นคนครับมันไม่คุ้นคนนะครับมันก็วิ่งหนีอย่างนี้ครับผมเดินมานี่เขาก็วิ่งเลยครับแต่อาหารเนี่ยเขาก็มา หากินอยู่แถวนี้แหละครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีบ้านคนสักเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยเลี้ยงแบบปล่อยนะครับพอแบบปล่อยเนี่ยมันก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาคนครับเห็นคนมามันก็วิ่งครับ แต่ถามว่าไก่เขาอ้วนพีไหมครับก็อ้วนพีเหมือนกันนะครับ ไก่เนี่ยเลี้ยงอย่างนี้ครับมันก็หากินไปเรื่อยครับมันก็อิ่มท้องครับถึงจะหยุดหากินนะครับนี่พี่เขาก็ปลูกมะนาวด้วยเห็นไหมครับมะนาวลูกดกครับส่วนเป็ดนะครับเป็ดนี่ก็ปล่อยเลยครับปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เห็นไหมฮะเลี้ยงประมาณสิบกว่าตัวนะครับใครจะเอาอย่างนี้ก็ได้ครับเลี้ยงเป็ดหน่อยนึงไก่หน่อยไก่หน่อยนึงนะครับใครไปใครมาก็ได้กินไก่ใครอยากซื้อแล้วก็ขายนะครับแล้วนี่ครับมีมะนาวมีอะไรให้พร้อมเลยครับนี่เขามีอยู่สองต้นนะครับมะนาวตรงนี้นะลูกกำลังออกเลยครับ เนี่ยมะนาวหน้าแล้งนะครับ เห็นไหมครับเขาก็มีหมดครับปลูกอะไรก็ได้ครับ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ลงในเลยครับอย่างนี้ครับก็ปล่อยเข้าไปครับเป็ดไก่ก็ตามธรรมชาติส่วนเราก็ไปทำงานตามปกตินะครับ เลี้ยงอย่างนี้ไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปทำอะไรครับข้าวเย็นมาก็ เราก็โอโรยไว้ครับแล้วมันมากินเองนะครับมีข้าวเปลือกก็ให้ข้าวเปลือกไปนะครับในช่วงเช้าและช่วงเย็นก็เหมือนกันครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เราจะไม่ค่อยเปลืองค่าอาหารสักเท่าไหร่นะครับต้นกล้วยมีนะครับแต่ไก่ก็ไม่ได้กินนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้หั่นให้นะครับพี่เขาไม่มีเวลาครับเนื่องจากงานเยอะนะแล้วนี่เป็นที่ร่มให้ไก่ให้อะไรก็พอดีครับที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นะก็ตรงนั้นก็เป็นเล้าเป็ดนะครับคอกเป็ด ซึ่งเป็ดที่ว่ากำลังเลี้ยงลูกเจี๊ยบอยู่ก็อยู่ในนั้นแหละครับ เพื่อที่จะเป็นที่หลับที่นอนของเป็ดได้นะครับแต่ไก่นี่ก็ไปไปมามาครับเนื่องจากว่าไปกินอาหารในนั้นเหมือนกันนะครับไก่นี่มันก็บินไปทั่วนะครับ แต่ที่สำคัญก็ต้องระวังหมาครับหมาแถวบ้านใครมีก็ปล่อยไม่ได้แหละครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีก็ปล่อยแบบนี้ครับธรรมชาติดีนะครับ นี่เป็ดตัวใหญ่นะฮะแล้วก็หน้าลูกเป็ดนะครับแล้วส่วนนั้นก็คือถ่านนะครับพี่เขาเผาถ่านด้วยเหมือนที่บอกไปนะครับว่าเขาทำแบบผสมผสานอย่างนี้ครับ ก็ได้เงินหลายช่องทางดีนะครับอยู่บ้านเรานะครับอยู่ต่างจังหวัดถ้าทำดีๆครับรับรองว่างานตึมนะครับเนี่ยกล้วยเมื่อไหร่จะออกลูกครับถ้าออกลูกมาเขาก็ขายได้อีกครับกล้วยนะครับลูกกล้วยต้นไอ กล้วยกินได้นะครับเขาก็ขายได้นะผมเดินไปให้ดูครับนี่มีไก่ฮะวิ่งอยู่ตามเนี่ยครับพอเห็นผมเนี่ยมันก็วิ่งหนีนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังนี้เป็นทุ่งนะครับปลูกไอ้ ข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพด นี่ไก่ครับไก่มันก็วิ่งอยู่ทั่วนี่ครับพอมันเลี้ยงแบบปล่อยนะเห็นคนเนี่ยมันก็วิ่งหนีครับมันไม่เอาคนครับ นี่ครับไปแล้วครับไก่นะ ส่วนที่ตรงนี้มันโล่งๆนะครับไม่มีบ้านคนนี่ผมให้ดูนี่ครับต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงนี้ก็มีลูกอยู่นะครับลูกกำลังออกนะฮะลูกยังไม่หมดเลย นี่ครับต้นสูงต้นใหญ่ด้วยหลังบ้านนะครับเราก็ปลูกทิ้งไว้ครับมะม่วงเนี่ยยังไงก็ขายได้ครับถ้าคนมันจะขายนะครับขายได้หมดครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือเป็นเงินเป็นทองหมดเลยครับน่ะลูกมะม่วงเห็นไหมครับ นะสูงหน่อยเอาไม่ถึงนะครับ <laughs> ถ้าเอาถึงนี่จะมาแบ่งปันกันแล้วนะครับ นะ นี่ครับเป็นไงครับมะม่วงนะ แล้วก็ปลูกได้เลยครับตรงเนี้ยใครมีหลังบ้านไม่ต้องเยอะหรอกครับแค่เล็กน้อยนะครับปลูกมะม่วงต้นหนึ่งมะนาวต้นหนึ่งนะแล้วก็อะไรอีกฮะปลูกไปเลยฮะอยากกินอะไรก็ปลูก ปลูกทุกอย่างที่อยากกินนะครับแล้วอย่างนั้นนะครับเราจะมีกินตลอดนะครับพอมันโตแล้วนะครับปลูกทิ้งปลูกฟางถ้าหน้าแล้งนี่ก็รดน้ำให้มันหน่อยนะครับเห็นไหมครับนี่มันหนีผมนะครับผมพยายามตามถ่ายนะฮะมันก็หนีนะฮะแต่มันก็แข็งแรงนะครับแล้วก็เห็นแล้วครับว่าอ้วนเหมือนกันนะครับไม่ต่างอะไรกับไก่กึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับมันก็พอๆกันนะครับแต่ความโตนั้นอาหารกึ่งขังกึ่งปล่อยนะเราหนึ่งนะครับก็เปลืองอาหารมากกว่าก็จริงครับแต่ว่าไก่เรานั้นก็อ้วนเร็วกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักได้ดีกว่า แต่นี่เขาก็หากินของเขาครับปล่อยตามธรรมชาติแต่นี้เขาก็หากินง่ายครับไปไหนก็ได้นะครับอิสระนะ นี่ครับ มีเนื้อที่แค่นี้ครับก็สามารถทำได้ตั้งหลายอย่างนะครับแล้ว <coughs> เรามีไม่เยอะอย่างนี้ครับเราต้องดูครับว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับเนื้อที่ที่มีนะครับสำหรับคนเลี้ยงไก่นะครับก็แนะนำให้ทุกคนนั้นได้เลี้ยงไก่นะครับนี่ก็บ้านติดกันนี่แหละครับเขาเลี้ยงนะครับบ้านอบตนะฮะ อยู่บ้านใกล้กัน เนี่ยเป็ดนะฮะเวลาอยากกินเป็ดก็ไปหามาครับนี่เขาก็เผาถ่านนะครับเหมือนที่บอกไปนะครับว่าเขามีเตาถ่านด้วยนะครับไว้เผาถ่านนะฮะตรงนี้เป็นระบบปิดนะครับเตาระบบปิดเลยนะผมเมื่อกี้นี่ผม <coughs> พาไปดูเลยครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ นี่ครับ ไม้นะฮะเขาก็ไปตัดมานะครับ ตัดมาแล้วมาวางไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปในเตาได้เลยครับ มีเตาอยู่หนึ่งเตานะฮะพร้อมที่จะเผาได้ตลอดเวลาเตาแบบนี้นี่ดีนะครับไม่กวนชาวบ้านนะครับไม่มีควันไม่มีอะไรออกนะครับเพราะว่าเป็นระบบปิดนะครับเตาระบบปิดอย่างนี้เนี่ยทำดีครับไม่ต้องมีกลิ่นมาแบบ อบอวนนะครับ ยิ่งหน้าแล้งอย่างนี้เนี่ยบางคนเนี่ยมีเตาถ่านใกล้บ้านเนี่ยโอ้นอนไม่หลับครับเนื่องจากฟันไฟมากวนนะครับ บ้านอื่นก็มีครับใกล้ๆนี่ฮะมีฟันไฟมากวนนะเขาเป็นแบบหลุมนะ ทำให้มีฟันไฟได้แล้วกลิ่นโชยมาครับแต่แบบนี้ไม่มีครับแบบนี้ดีมากเลยครับ เนี่ยฮะแล้วทางเข้าอยู่ไหนแล้วครับผมหาทางเข้าไม่เจอครับนะทางใส่เตาเนี่ยเดี๋ยวสำรวจก่อนครับ นะไหนเขาไม้ใส่ทางไหนครับ ใครเห็นไหมฮะ นะครับหาหาทางเข้าไม่เจอครับนี่ครับเขาปิดหมดเลยนะครับนี่ตอนนี้กำลังอบอยู่นะครับ นะเผาถ่านอยู่นะครับตอนนี้ หาทางเข้าไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาปิดไว้หมดนะไม่มีรูระบายออกเลยครับงงเหมือนกันนะครับว่าคนที่เผาถ่านเนี่ยเขาจะทำยังไงได้นะครับนี่เขาก็ปิดข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับข้างหน้านี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับรูปิดนะครับเขาปิดหมดเลยครับไม่ให้ ฟันออกไฟออกมาเลยครับปิดอย่างนี้แน่นอนเลยครับรับรองว่าไม่เป็นขี้มอดขี้เถ้าแน่นอนนะครับเป็นถ่านเป็นก้อนเลยครับอย่างนี้สิครับดีครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอสวัสดีครับ